คืนหนึ่ง ใต้ท้องฟ้าที่เงียบสงบ มีชายคนหนึ่งนั่งหลับตาอยู่ริมลำธาร แสงจันทร์สะท้อนลงบนผิวน้ำเบาๆ เหมือนธรรมชาติกำลังปลอบโยนหัวใจของเขาเขาเหนื่อยล้าจากชีวิต เหนื่อยจากความหวังที่ยังไม่สำเร็จ เหนื่อยจากการวิ่งไล่ตามสิ่งที่ต้องการ แต่เหมือนมันก็ยังอยู่ไกลออกไปทุกทีและคืนนี้ เขาตัดสินใจจะหยุด หยุดทุกความวุ่นวาย หยุดความกังวล แล้วหันมา ภาวนาให้หัวใจได้ฟังเสียงของตัวมันเองเขาหายใจเข้าอย่างช้าๆ ลึก และสงบ แล้วค่อยๆ หายใจออกเหมือนกำลังปลดทุกเรื่องหนักใจออกไปพร้อมลมหายใจ ในความเงียบของธรรมชาติ เขาเริ่มภาวนาช้าๆ ด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ขอให้สิ่งที่ฉันหวัง ค่อยๆ เดินมาหาฉัน ขอให้ชีวิตของฉันเบาขึ้น ขอให้หัวใจของฉันเข้มแข็งขึ้น ขอให้ทางเดินข้างหน้าของฉันสว่างขึ้นทุกวัน เสียงภาวนาของเขาค่อยๆ ก้องกังวานในหัวใจ เหมือนเสียงความปรารถนาที่มาจากส่วนลึกที่สุดในตัวเอง ไม่ใช่ความหวังที่เกิดจากความฝืน แต่เป็นความหวังที่เกิดจากความเชื่อว่า ชีวิตดีได้จริง เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฉัน ขอให้คนดีๆเดินเข้ามาหาฉัน ขอให้ประตูแห่งโอกาสเปิดออกกว้าง ขอให้โชคลาภ ความสุข ความสำเร็จ ค่อยๆไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย ลมยามค่ำคืนพัดใบไม้สั่นไหวเบาๆ ราวกับธรรมชาติรับรู้การภาวนาของเขา เขายังคงหลับตา ใจสงบลงเรื่อยๆ แล้วเริ่มภาวนาด้วยความเชื่อมั่นลึกๆว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ ฉันสมควรมีความสุข ฉันมีคุณค่า ฉันมีพลัง และฉันจะดึงดูดสิ่งที่ฉันหวังด้วยหัวใจที่ดีของฉันเอง เขายิ้มบางๆ เพราะรู้ว่าไม่มีภาวนาใดไร้ความหมาย ทุกถ้อยคำที่ออกจากใจ ทุกความตั้งใจที่บริสุทธิ์ มันกำลังสร้างพลังงานเล็กๆ ที่จะส่งผลต่อชีวิตเขายังคงพูดต่ออย่างอ่อนโยนว่า ขอให้สิ่งดีๆที่ฉันหวังไม่ไกลจากตัวฉัน ขอให้ฉันได้พบในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ขอให้ฉันมีกำลังพอที่จะเดินไปถึงมัน และขอให้ฉันมีปัญญาพอที่จะรักษามันไว้เมื่อภาวนาจบลง เขาลืมตาช้าๆ เห็นแสงจันทร์ยังคงส่องลงมาและน้อยเหมือนกำลังให้สัญญาว่าทุกสิ่งที่หวังจะค่อยๆเดินมาหาในเวลาที่ใช่ เขาลุกขึ้นยืน หัวใจที่เคยหนักกลับรู้สึกเบาลงอย่างประหลาด ความกลัวที่เคยมีเหมือนถูกลมพัดพาไปไกล เหลือเพียง ความเชื่อ และพลังใหม่ที่กำลังเติบโตในตัวเขา